เพลงอะไรอ่ะ
มอนสเตอร์บอกมอนจีชูกี้หรือ
มอนสเตอร์
เอาเพลงที่คนเต้นได้เพลงอะไรมาเร็วหนึ่งเพลง
ไม่มีเพลงไม่มีเต้นได้เพลง
ไม่
ไม่มีคุกกี้เสียงตายเต้นเป็น
มอนสเตอร์มอนสเตอร์เต้นไม่ได้
อยากได้ไปเลยเฮ้ยเฮลิคอปเตอร์
เออนี่แหละโอ้ย
ตกหลุมรักขึ้นไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉัน We are princess 안녕 나는 우리 집의 princess. 서로에 대한 얘기들 우리끼리만 자꾸 열어 좋아해 아지만 네.
ไงตอนนี้เนี่ยเรามีอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องทำนะคะ นั่นก็คือการประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลจากกิจกรรม Snap BNK สี่สิบแปด นั่นเอง และท่านสุดท่านสุดท้ายนะคะ คุณเจนนิส เจนนิซ่า คุณเจนนิซ่า คุณเจนนิซ่าอยู่ไหน เหมือนได้ยินเสียงกรี๊ดแล้ว ใช่ปะโอ้โห ไกลมาก ไกลมาก ลงมาได้ไหมคะ คุณเจนิซ่า มาเลยนะคะ
컸다고 생각하는데 어쩌면 내 맘인데 왜 내 맘대로 할 수 없는 건데
ซองแรนดอมไว้เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเห็นนี่คือมองไม่เห็น ว้าว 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 อ่ะ ขยับ ขยับมาตรงกลางนิดนึงค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกันก่อน อ่ะ ยิ้ม ชีส
ตั้งแต่ประกาศผลก็ซ้อม แต่ตอนนี้ก็เริ่มแบงค์ๆเริ่มลืม
อืม
เข้าในห้องก็ตื่นเต้น บอกอะไรไม่ได้เลยนะห้าสิบห้าสิบเหมือนเขาจะชอบหรือเปล่า
ไม่ออกไม่ออกกำลังกายอะค่ะแล้วแบบมันก็แบบอย่างเงี้ยแล้วมันก็ยังไม่สุดเท่าไหร่อะค่ะมันก็ต้องออกกำลังกายให้มากขึ้นนะคะ หนูก็จะพยายามให้เต็มที่จะพยายามออกกำลังกายให้มากกว่านี้ให้มันดีขึ้นค่ะ แล้วก็ feeling ก็จะให้มันออกมามากขึ้นกว่านี้ค่ะ
เมื่อไม่มีเธอก็ยังมีฉันแม้ว่าความฝันมันพังสลาย
เพลงนี้ก็แบบชอบแล้วร้องบ่อยด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันดีกว่าครั้งที่แล้ว ก็โดยปกติแล้วจะเป็นคนที่ชอบวาดรูปเล่นเกมดูอนิเมะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเป็นการ์ตูนค่ะ แต่ว่าถ้านิยายก็อ่านบ้าง คือที่สมัครมา bnk เพราะว่ามีรุ่นพี่สองคนที่หนูสนิทด้วยค่ะ เขามาแบบเฮ้ยไปด้วยกันหรือเปล่า เพราะว่าโดยปกติเป็นคนที่ชอบ เอ เค บี อยู่แล้ว แล้วก็แบบนัดกันว่าส่งมาวันสุดท้าย <laughs> ก่อนเที่ยงคืน
ก็เมื่อก่อนหนูเคยอยู่วงโคเวอร์ แล้วก็อันนี้เป็นสมาชิกวงตอนที่หนูออก พี่เขาก็วาดรูปมาให้หนู วาดรูปแล้วก็มีกรอบทำกรอบ เขาก็ให้ตุ๊กตามาด้วย ตอนนี้ก็ไปซ้อมกันตามที่ต่างๆ อันนี้ก็เป็นงานแรก ที่หนูไปเต้น เมื่อก่อนจะหนูก็แต่งหน้าไม่เป็นนะคะทาแป้งไม่ค่อยเป็นเลย <laughs> หนูก็เลยไปแบบดูจาก YouTube แม่เห็นแม่แต่งหน้าอยู่ตรงนี้หนูก็ มานั่งดูแม่บ้าง แล้วก็ตอนเด็กอะโหเอาลิปสติกมาทาแม่เล่าให้ฟังว่าโอ้เต็มไปหมดเลย พี่ไม่จำเป็นต้องโกหกฉัน ฉันไม่ได้กลัว ได้โปรดอย่าปฏิเสธฉันเลย เลิกติดใจดีกว่า ไม่ต้องถอยทำมาเมินและห่างเหินเย็นชา ก็เป็นครั้งแรกที่รอมานานนานที่ฉันเริ่มจะเข้าใจ เป็นครั้งแรกที่รอมานานนานขอให้เราร่วมกันแก้ไข เราจะมุ่งหน้าลงเขานี้ไปด้วยกัน ไม่ต้องหวั่นหวาดก็แค่นี้ นี่เป็นครั้งแรกที่รอมานานนาน ฉันขอเคียงข้างพี่
เจ้าเป็นใครอ่ะ เจ้าสินะ ที่จะมาเป็นคู่หูของข้า คู่หูงั้นเหรอ เจ้าชื่ออะไรงั้นเหรอ โอ้ นี่ข้ายังไม่ได้แนะนำตัวงั้นเหรอเนี่ย ต้องขอโทษด้วย ข้าชื่อยูเมะ เพราะจังเลยนะ
Do you want me to? I really, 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 really like you. 세상에 소리 질러 I love you 널 사랑한다고 날 여자
คุณไข่คุณไข่ว่าเสียงหนู <laughs> อุ๊ยตลกนะเมื่อกี้คุณไข่ว่าเสียงหนูเป็นไงอะแห้งปะ
มันมันแบบมันแห้งๆอ่ะ
อ๋อ
แบบแบบเนื้อ matte อะแบบเนื้อ matte
อ๋อแบบเนี้ยแบบแบบ
ใช่
ไม่หอยไม่สเนลไม่หอยทาก
ใช่
ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม